เห็นตัวแล้วครับกระโห้ครับ
น้องเอนะฮะ อ่าฮะเดี๋ยวขอดูปลายสายนิดนึง โอ้ยย้อนแสง
โชว์ตัวขึ้นมาแล้วครับปาเกต
เห็นแวบๆนะฮะกระโห้ไทยเมื่อกี้
ไม่ยอมง่ายๆครับ
นะฮะ พี่กองเชียร์นะฮะ <laughs> ดูซิจะเอาตัวขึ้นมาได้หรือเปล่าถ้าไม่ได้นี่คลิปนี้ยังคลิปประจานนะฮะ
<laughs>
<laughs>
พยายามดีที่สุดครับ
โอ้แรงดีจริงๆไม่เข้า ลากยาวเลยไหมเนี่ย
ไฟก็เอื่อย
โอ้
ไฟที่แรกนึกว่าสวาย
อันนี้ดูหน้าคนอัดนะฮะเริ่มเริ่มเหงื่อแตก
เริ่มเหงื่อสะแล้วครับ
เป็นไงบ้างฮะกับกระโห้ไทยเห็นแบบ
โอ้โหดูคันนี้ครับ
action แข็งนะฮะเนี่ย ปลายสายนะฮะ แม่
โอ้โหมีก๊อกสี่ไว้
แรงดีจริงๆฮะ ตอนนี้คนถือคลิปก็เริ่มเมื่อยแล้วฮะ
ไม่ใช่ธรรมดาครับตัวนี้ มันใส่ไข่
<laughs>
<laughs>
อ่า นี่กองเชียร์นะฮะ แซวเล็กน้อย <laughs> นี่คลิปนี้นี่ต้องลงหน้าหนึ่งแล้วนะของเว็บ
หนึ่งหน้าหนึ่งครับ ไม่ยอมเลยอ่ะ
ไม่เข้าเลย
ยอดเลยอ่ะ โอ้ย
เจอชุดสูสีนะฮะ <laughs> วันนั้นพี่นี่วันนั้นวันนี้เอฮะ หนังสือใหญ่ของพี่เนี่ย
น่าจะใหญ่กว่าเยอะ เจอปลาเกมแล้วครับ
วันนั้นขึ้นมาห้าโลครับวันนี้จะกี่โลครับ เฮ้ยวันนั้นหกเลยนะ หกเป๊ะ
คงไม่ต่ำห้านะ
พี่ว่าน่าจะเกินแล้วนะ ปานตักเลยเหมือนแป๊บๆ
ไม่ยอมขึ้นเห็นว่าเลยอ่ะ
โอ้สงสารคนอัดแล้วฮะตอนนี้ <laughs> โอ้ ยอมไหม
ไม่ยอมนะ
ฮะยอมแล้วพี่รบกวนพี่หน่อยได้ไหม
เอาเอาคันนี้ถอยหน่อย
หายละหงายละหงายละ
เดินน้ำมา
มาแล้ว
โอ้โห ยอดถึงจะปากไหมนะ
ฮะ
ใจเย็นนะ สวิงนั้นง้างไม่ได้นะต้องจับ
ต้องยกยกตั้ง
ปลาไอ้จับตรงนั้นเลยเลยนะ
มาฮะ กระโฮไทยนะฮะตอนนี้
โอ้ยเบ็ดติด พี่ก็วิ่งเลย
มาแล้วฮะ
โอ้
โอ้
ต้องจับไปตัวนั้นมันอย่า
ฮะ
จับข้างล่าง
อย่างงัด
นั่นแหละอืม
โอ้โห้
โอ นี่นี่นี่ตัวปลา
สุดยอดเลยขอยิ้มก่อน
โอ้ย ติดตั้งกี่ตัวเนี่ย
ถือฝาเก็บติดระวังนะ
อ่า
ฝาเก็บเขาแล้วครับ
โอ้ตันปาก
ไม่ใช่ธรรมดาครับตัวนี้ติดสามตัวครับเบ็ด
ตรงปากเกี่ยวหน่อยเดียวเลย
อ่า
เนี่ยแต่ติดตรงนี้มันแข็ง
อืมมันติดที่ตรงนั้น
โอ้โห ดึงอย่างก็ปลาเล็ก
อืม โอ้ยอ้วนตึกเลยอะ โอ้สะเก็ดเนี่ย
ถอดเลยฮะ ถอดได้เลยฮะ
ดูปาก
โอเค
นี่มันเกี่ยวโดนตาโอ้โห
เอานะ โอเคยกช่างเลยนะ เฮ้ย
ระวัง
อย่าอย่าล้วงไปในเหงือกนะพวกนี้พวกนี้มันช้ำง่าย
จะเลี่ยง
วางไป
โอ้โหหางแดง
เอาพี่
อ่านเขาที่มีต้น